ขนาน inverter ครับคุณผู้ชมก็เป็น inverter รุ่นนี้ นะครับ Solotech Revo Series
เอามา ร้อยนึง
นะครับ อันนี้ก็ สายอาจจะพลุงพลังนะครับว่ามันมันเป็นการถอดตัวเก่าออกนะครับ อันนี้ก็
อืม
ใช้สองตัว
อ๋อมันเพิ่งเพิ่งเพิ่งหยิบมาตอนเพิ่งหยิบทุกอย่างมา
ใช้สองตัว นะครับใช้สองตัว
มันหล่นไปข้าง เอามา อืม
อ่า เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็ทำงานครับนี่จ่ายไฟเข้าระบบไฟบ้านของคุณเวสลีย์ละ ก็พอได้เนาะคุณเวสลีย์มิสเตอร์เวสลีย์เนาะโอเคครับ เพื่อการขนานที่ นะฮะ โอเคครบแล้วนะครับอ่ะช่างวันช่วยเวสลีย์หน่อยนะฮะก็เสร็จแล้ว ทำตั้งแต่เช้าครับมาตั้งแต่ประมาณสิบโมงฮะ เสร็จแล้วแฟรงค์เป็นไง
ครับ
เออน่ากลัวไหม
น่ากลัวครับ
น่ากลัวนะฮะเล่นกับไฟ เอ้าคนเสื้อขาวไม่มีโลโก้บริษัทนี่ใครแฟรงค์
เด็กฝึกงาน
เด็กฝึกงาน <laughs> ไหนเด็กฝึกงานหันมาหน่อยสิเด็กฝึกงาน <laughs> อ่ะ ใช้ได้แล้วครับโอเคสำเร็จด้วยดีนะครับใครอยากจะมาดูวัวตัวใหญ่ๆก็มาที่นี่ได้ครับภูเวียงบ้านถ้ำแข ถามหาบอกว่าอ่าฟาร์มวัวของเวสลีย์หรือฝรั่งอ่ะเขาจะรู้กันเลยนะฮะ เราก็มาหลายครั้งละมาช่วยเวสลีย์ สู้ๆ